คัดมาให้แล้วค่ะสำหรับรถครอบครัว 5 ที่นั่งนะคะ ราคาดีสายประหยัดค่ะ กับเจ้า Toyota Corolla Cross เครื่อง 1.8 Hybrid Premium Safety ราคาหายไปจากป้ายแดงแล้วถึง 300,000 สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายค่ะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์มือ2อยู่นะคะ บอกได้เลยที่เพชรยนต์ตอนนี้มีรถให้เลือกคัดสรรนะคะมากกว่า 300 คันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รุ้งพาพี่ๆมาชมรถครอบครัวนะคะ5ที่นั่งราคาดีไม่น้อยค่ะ กับเจ้า Toyota Corolla Cross นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะ รถปี 2021 นะคะ คันนี้ไม่เพียงหลักหมื่นนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 790,000 นะคะ ขออภัย 799,000 บาทนะคะ คันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ พี่ๆคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 นะคะ ใครที่สนใจนะ รีบติดต่อได้เลยที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะ ก่อนดูคลิปนี้ค่ะ พี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ลุงลงช่องนี้ทุกวันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะพี่ๆขาให้ดูใกล้ๆเลย นะคะโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขามาพร้อมนะ การแสดงถึงความเป็นไฮบริดนะ คือแถบสีฟ้าๆตรงนี้ค่ะพี่ๆดีไซน์สวยน่าใช้งานมาพร้อมกล้องหน้าแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ได้กล้องถึง 360 องศาเลย เพราะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะพี่ขาคันนี้ออกห้างป้ายแดงนะคะอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะคะที่เพชรยนต์หันราคาให้แล้วเหลืออยู่ที่ 799,000 นะคะสำหรับใครที่ถูกใจนะพี่นะหายไปจากป้ายแดง 3-4 แสนบาทแล้วเรียบร้อยใครที่ถูกใจรีบติดต่อได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของไฟหน้านะคะเป็นในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ดวงใสๆแก้วๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ daytime คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมสีพิเศษนะคะสี metallic blue สวยๆแบบนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะรีบติดต่อได้เลยนะคันนี้ได้ตัวท็อปเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับโป่งซุ้มล้อนะคะคันนี้แนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์ล้ออลลอยสี two-tone นะคะคันนี้ดิสเบรกจัดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ4ล้อนะพี่ๆนะมาพร้อมยางมิชลินยางปี 23 เลยขออภัยค่ะยางปี 2021 เลยนะคะสำหรับใครที่ถูกใจนะพี่นะคันนี้เดี๋ยวลุงเปลี่ยนยางให้ทั้งหมด4เส้นเลยนะคะกระจกคันนี้เดิมโรงงานโตโยต้ารอบคันลุงเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาพร้อมในส่วนของนี้เลย นะคะโลโก้แสดงความเป็นไฮบริดนะคะคันนี้เขามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกระจกคันนี้กระจกมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้านะคะมีแถบไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ขาคิ้วกันศาสตร์คันนี้ติดมาให้นะคะพี่ขามาพร้อมมือจับนะคะสีเดียวกับตัวรถดีไซน์สวยน่าใช้งานแบบนี้พามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะว่าภายในคันนี้เขาจะเป็นยังไงนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะบอกเลยว่าอุปกรณ์ครบครันนะคะในส่วนของภายในเป็นโทนสี ดำนะคะ ตัดกับสีแดงเบอร์กันดีสวยๆแบบนี้นะคะ ภายในคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะทรงสปอร์ตน่าใช้งาน สีแดงเบอร์กันดีสวยๆเลยค่ะ พี่ๆขามาพร้อมในส่วนของที่พักเท้าคันนี้กว้างๆนะคะ พี่ๆขาในส่วนของโครงสร้างนะคะ พามาชมนิดนึงค่ะพี่ๆโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยค่ะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขันไขเลยนะสำหรับคันนี้ใครที่ชื่นชอบรถคัดคุณภาพเกรด A นะเลือกที่เพชรยนต์ได้เลยที่เพชรยนต์รับประกันเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจับถือกอใหม่เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้และทุกคันที่เพชรยนต์ขึ้นชื่อเลยรถคุณภาพเกรด A ทุกคันแน่นอนค่ะสำหรับฝั่งประตูนะคะเป็นสี two-tone เช่นเดียวกันแล้วก็มีในส่วนของช่องเก็บของเล็กๆแล้วให้เช่นเดียวกันนะคะพามาดูกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังคันนี้กันบ้างนะคะว่าด้านหลังคันนี้นะคะเขาให้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะพี่ขาสวยงามค่ะพี่ๆในส่วนของเบาะนะให้ดูใกล้ๆเลย นะคะนี่ภายในกว้างๆแบบนี้นะคะเหมาะเบาะนะคะขออภัยเบาะนะคะ สามารถพับได้ด้วยนะคะเป็นเบาะสีแดงเบอร์กันดีเหมือนกันด้านหน้าเลยนะคะมีที่พักแขนให้เราเรียบร้อยนะคะ ช่องตรงกลางเนาะสำหรับด้านหลังนะคะพี่ๆขาก็จะได้ในส่วนของแอร์หลังนะคะแล้วก็ช่องเสียบสาย USB มาให้เราเรียบร้อย ที่พักเท้ากว้างๆมาพร้อมฝั่งประตูนะคะ ก็จะได้ในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ที่วางของนะคะ ให้เราเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ พามาชมนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าด้านหลังครอสคันนี้เขาจะได้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะสำหรับครอสคันนี้นะคะพี่ๆขาก็จะมีโลโก้ครอสนะคะ ที่เห็นชัดเจนเลยค่ะคันนี้กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายคันนี้ได้เป็นไฟ LED นะคะ พี่ขาไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ เปิดปิดระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ขาสะดวกสบายนะคะ เหมาะกับตัวท็อปมากๆนะคะคันนี้ใครที่ชื่นชอบนะ Toyota Corolla Cross นะคะ เครื่อง 1.8 Hybrid ตัว Premium Safety ตัวท็อปสุดนะพี่นะ ถูกประหยัดไปเกือบ 400,000 กว่าบาทแล้วใครที่สนใจรีบติดต่อได้เลยสำหรับภายในคันนี้บอกได้เลยว่ากว้างขวางนั่งสบายดีไซน์สวยน่าใช้งานแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อได้เลยนะพี่นะด้านหลังมีที่สำหรับ ปิดนะคะเพื่อดับกลิ่นของด้วยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ชุดซ่อมยางอะไหล่นะคะฉุกเฉินแม่แรงนะคะคันนี้มีให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่ถูกใจคันนี้นะคะ พี่ขารีบเลยค่ะ โครงสร้างรถนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะลุ้งคัดนะคะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ Toyota Corolla Cross นะคะเครื่อง 1.8 Hybrid Premium Safety ห้ามพลาดเลยจริงๆค่ะพามาชมนะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ว่าฝั่งคนขับคันนี้นะคะ เขาจะได้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะ พี่ๆขาขออนุญาตพาพี่ๆนะคะ มาสตาร์ทรถกันนะคะ นี่เลยนะคะ ปุ่ม push start นะคะคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆขาสำหรับคันนี้สะดวกสบายน่าใช้งานแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าด้านข้างคันนี้นะคะเขามีในส่วนของอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มจากฝั่งประตูก่อนเลยนะคะ ฝั่งประตูนะคะคันนี้นะคะ พี่ๆขาก็จะได้ในส่วนของกระจกออโต้นะคะ1บานนะควบคุมกระจก3บานนะคะ ที่เปิดปิดกระจกไฟฟ้าคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่ๆขามาพร้อมดีไซน์ นะคะฝั่งประตูสี two-tone สวยๆแบบนี้จ้ะนะคะพามาชมกันต่อนะคะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์กันบ้างนะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคันนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะพี่ๆไม่มีกับไมล์กอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะไมล์คันนี้นะอยู่ที่ 85,000 โลนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมทั้งสิ้นค่ะพี่ๆคะนะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้ในส่วนของพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะแล้วก็มีระยะการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะกับระยะการชนแล้วเรียบร้อยนะคะที่เปลี่ยนวิทยุที่เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะแล้วก็ที่สั่งการด้วยเสียงคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาดีไซน์สวยน่าใช้งานจริงๆค่ะมาเจอกันต่อนะคะสำหรับคอนโซลกลางคันนี้กันบ้าง นะคะพี่ๆขาสำหรับคอนโซลกลางนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะคะหน้าจอนะคะคันนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะพี่ขาสามารถนะรับรอง Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะเชื่อมต่อวิทยุได้นะคะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนของวิทยุนะฟังได้ทั้ง FM AM นะคะคันนี้ CD สามารถใส่ฟังได้นะคะพี่ๆแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะเขามีในส่วนของกล้องถอยนะคะอย่างที่แจ้งคันนี้นะคะได้กล้องถอย360 องศาแล้วเรียบร้อยนะคะมีกล้อง 3D ให้เราเรียบร้อยนะคะพี่ขานี่เลยนะคะกล้อง 3D มีให้พร้อมเซ็นเซอร์นะคะพี่ๆนี่ด้านข้างนะคะมีมาให้ครบถ้วนนะคะด้านหลังอย่างเดียวก็มีนะคะนี่กล้อง360 องศาพร้อมเรดาร์คันนี้ก็มีมาให้นะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะ Toyota นะคะ Corolla Cross เครื่อง 1.8 Hybrid Premium Safety ก็สามารถจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะราคาดีไมล์น้อยมากๆคันนี้หายจากป้ายแดงไปแล้วนะคะพี่ขาเกือบ 400,000 บาทนะสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของแอร์นะคะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะบอกได้เลยว่าแยกอิสระซ้ายขวาแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของลมสามารถปรับแรงลมได้ตามปกติเลยนะคะตรงกลางนะคะคอนโซลกลางด้านล่างเนี่ย ก็จะมีในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะพี่ขาหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะเกียร์ออโต้เรียบร้อยนะคะช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำมีมาให้2ช่องเรียบร้อยนะคะแล้วเบาะก็สวยงามสำหรับคันนี้นะคะที่พิเศษเลยนะคะสำหรับด้านบนคันนี้ก็จะมีในส่วนของซันรูฟให้ด้วยนะคะพี่ขาคันนี้มีซันรูฟมาให้นะคะเปิดปิดแบบง่ายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ลองเปิดปิดให้พี่ๆดูนะคะเปิดปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาบอกได้เลยนะมีความ luxury นะคะมีความพรีเมียมสุดๆนะคะถ้าไม่ชอบในส่วนของซันรูฟแดดร้อนเราก็สามารถปิดด้านบนได้เลยนะคะแต่สำหรับคันนี้บอกได้เลยนะยิ่งเปิดยิ่งดูกว้างนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ Toyota Corolla Cross เนี่ยห้ามพลาดเลยจริงๆนะคะเดี๋ยวรุ้งนะคะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงและดีไซน์จะสวยแค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไปดูกันต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ มาดูกันต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะได้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะ บอกได้เลยค่ะพี่ๆคันนี้นะเครื่องยนต์แท้เดิมโตโยต้านะคะโครงสร้างนะคะคานหน้าคานข้างนะคะพี่ขาเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีคันไขขยับเลยค่ะพี่ๆทุกอย่างเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้ไฟแท้ไฟเดิมซุ้มโช้คเดิมโรงงานนะคะพี่ขารอยตะเข็บเม็ดอาร์ควงกลมอยู่ครบๆแบบนี้นะคะในส่วนของมาร์คเดิมโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสำหรับเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์สลับกับไฟฟ้านะคะแล้วก็สลับกับเบนซินนะคะสำหรับคันนี้นะสลับกันนะคะทำให้มีความประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยค่ะพี่ดีไซน์สวยน่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ Toyota Corolla Cross ต้องรีบจัดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆในส่วนของมาร์คเดิมโรงงานนะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ขาดูได้เลยมาร์คเดิมโรงงานนะคะอยู่ครบๆแสดงถึงความน็อตนะคะทุกอย่างไม่มีคันไขขยับเลยนะคะทุกอย่างยังเดิมๆนะคะมาร์คเดิมยังอยู่นะคะนะมาร์คสำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะยังอยู่เลยนะคะสำหรับโตโยต้าเนี่ยบอกได้เลยนะพี่ๆใครที่กำลังมองหานะคะเครื่องยนต์ทนทานนะคะประหยัดน้ำมันราคาดีไม่น้อยนะคะก็สามารถจัดคันนี้ได้เลยนะคะในส่วนของนะคะพี่ๆขา ด้านบนนะคะฝากระโปรงนะคะคันนี้ก็สันเหลี่ยมคมอยู่ครบๆแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของแผ่นฉนวนกันความร้อนคันนี้อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะ Toyota Corolla Cross นะคะเครื่อง 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะเป็นรถปี 2000 นะคะ21นะคะพี่ขาไมล์เพียง 80,000 กว่าโลนะคะราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะคันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะคันนี้อยู่ที่ประมาณ 13,000 นะคะกว่าบาทนะตลอดด้วยสัญญาสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะวันนี้นะคะรุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากพี่ๆทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ